อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องชั่งนับชิ้นงานแบบตั้งโต๊ะนะครับ จะเป็นรุ่น Tiger TCT-01 นะครับ พิกัดจะมีตั้งแต่ สาม กิโล หก กิโล สิบห้า กิโล สามสิบ กิโลนะครับ ค่าอ่านละเอียด สาม กิโล ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม หก กิโล ศูนย์จุดสอง กรัม สิบห้า กิโล ศูนย์จุดห้า กรัม และ สามสิบ กิโล หนึ่ง กรัมนะครับ ประเภทจอจะเป็นแบบ แอล ซี ดี สีฟ้า ตัวเลขสูง สิบแปด มิลลิเมตร แสดงน้ำหนัก หก หลักนะครับ หน้าหน่วยจะมีกิโลกรัม กรัม ปอนด์แล้วก็ออนซ์นะครับ มีปุ่มหักค่าภาชนะนะครับ หรือปุ่มแทนนะครับ ปุ่มนี้นะครับ มี เอ ซี adapter นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ ซี adapter นะครับระยะเวลาในการใช้ต่อเนื่อง แปดสิบ ชั่วโมง เมื่อมีการชาร์จแบตแบบเต็ม สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ขนาดจานชั่งจะเป็น ยี่สิบสองคูณสามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ เป็นแบบสแตนเลส ขนาดเครื่องจะเป็น สามสิบสี่จุดห้าคูณสามสิบสามคูณสิบเอ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องนับชิ้นงานนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเวทตัวนี้นะครับ จะเป็นน้ำหนักรวมนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำหนักต่อชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นจำนวนชิ้นนะครับ <coughs> สามารถบันทึกรายการได้ สิบ ปุ่มนะครับ บันทึกรายการได้ สิบ ปุ่มนี่นะครับ แต่รวมบันทึกทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะครับ หนึ่ง ปุ่มสามารถบันทึกได้ สอง รายการนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ผมเอาน้ำหนักน้ำหนักรวมเท่านี้นะครับ ผมเอา สิบ ชิ้นนะครับ อ่าโอเค จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักรวมนะครับ น้ำหนักต่อชิ้น แล้วก็จำนวนชิ้นนะครับ